สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ว่าจะเป็น เอฟ ซี พังลาวพังไทยและต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสาวหลิงก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ ก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะโทรศัพท์ก็ไปอันไปแปลงน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยอัน บ่ได้สู่ลงคลิปเนาะ มื้อนี้สาวหลิงก็ มาเลี้ยงควายเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิบโมงแล้วสิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสายเนาะเพราะว่าสาวหลิงอัน ล่างปลาอัน ปลากิดแลบนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นปลาอีหยังเนาะ ปลากิดแลบแลบปลาอันที่ว่าก้างหลายๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ล่างแล้วก็เฮาก็เอาแต่ซีนมันไปผักเนาะผักไว้ให้อันเพิ่นเฮ็ดส้มเนาะผู้อยู่เฮือนนะเพิ่นว่าว่า ล่างแล้วก็พักไว้ให้ในเด้อว่ามาตอนเที่ยงเพิ่นสิเฮ็ดส้มมาสลิงก็ล่างแล้วก็พักไว้เนาะ ล่าง แต่ก่อนล่างก่อนผักนั่นเอางัวไปมัดไว้พี่น้องเอางัวไปมัดแล้วก็ มาแล้วก็เฮ็ดปลาแล้วเนาะ แล้วเตรียมไว้เบิดแล้วแล้วก็มาเลี้ยงควายไว้พี่น้องมันก็สวายมันก็เพนเนาะ กะมื้อนี้ก็ เลี้ยงควายแล้วแล้วเฮาก็จะพาพ่อพี่น้องออกไปไร่ไปนาเด้อมื้อนี้นะ เฮาก็จะออกเป็นรอบแรงเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าสายแล้วเพนแล้ว เพราะว่า ตั้งแต่หว่านพักนะสลิงยังไม่ได้ออกไปไกลเลยได้พ่อพี่น้องเลยมีแต่พออาเซินเป็นคนฮดในพักเนาะ กับบ่ฮู้ว่ามันแตกหรือบ่อันในพักของเฮานะหรือแนวใดเนาะ กับข้าวกะจักสุกสำใดบ่สุกสำใดสลิงก็บ่ได้เห็นเลยพ่อพี่น้องเอ้ยสลิงก็บ่ได้ออกไปไกลเนาะ มันกำลังแดดแหมพ่อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แหละสลิงจะพาพ่อพี่น้องออกไปเบิ่งข้าวแล้วก็เบิ่งในพักเฮาพ่อพี่น้องว่า เพิ่นแตกแล้วบ่ส่วนข้าวก็สุกแล้วบ่พ่อพี่น้องเอ้ยจักมือจักยามจังสิได้เกี่ยวเนาะเดี๋ยวออกไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสลิงจะขอตัวไปเกี่ยวเอาหญ้ามาถอกให้เพิ่นกินเนาะให้เพิ่นอิ่มไวๆพ่อพี่น้องเอ้ย กะสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ กะ ถ้าเอาให้เอาหน้าน้ำซาวลิงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยกะหน่อยเนาะ ควายก็เลี้ยงแล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเขาจะเอาเพิ่นเมื่อแล้วเนาะมื้อนี้เพราะว่ามัน เค้นแล้วเนาะบัดนี้ แมบขี้ตมดำปี้ๆอยู่เนาะ สลิงก็เกี่ยวหญ้าได้สอบหนึ่งว่าสิเอาให้เพิ่นกิน หญ้าแหละเอาไว้ให้เพิ่นกินตอนเช้าเอาเนาะพ่อพี่น้อง ให้เพิ่นกินแบบนี้แหละเดี๋ยว เราจะเอามือละหญ้าก็ดกดกแต่ว่ากินเลือกขนาดพ่อพี่น้องเลยกินแต่หญ้าเหียนเหียนเนาะ หญ้างามๆนะเพิ่นบ่อยากกินปานใด เดี๋ยวมื้อแลงเฮาพากันออกไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่มาแต่เลี้ยงควายพ่อแม่พี่น้องสาวลิงกาได้เมื่อเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเนาะ แล้วก็ ออกมาให้มานาฮอดแล้วให้พี่น้องฮอดสวนเฮาแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวลิงจะพาไปเบิ่งผักนำกันเลยว่ามันออกแล้วหรือบ่เนาะ แม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเนาะ เลิกผักสลิงยังบ่แตกแม่พี่น้อง นึกมันอยู่หลุมสลิงบ่เห็นบ่ แม่เจ้าเอ้ย แม่พี่น้อง หากระแตกเนาะมีอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ย เลือสวรรค์มันเป็นนกหนูกินหมดละบ่อน แตกกระบ่หลายเนาะ โอ้ยห้วยพี่น้องเอ้ย ขนาดหดเช่าหดแรงเลยนี่ สาลิงมันออกมาหดแล้วเนาะมีแต่พออาซนออกมาหด เพิ่นว่ามันแตกแล้วก็คือสิแม่นน้อยๆงอกน้อยๆแถวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง เออมันหากระแตกพ่อพี่น้องเห็นอยู่เนาะ นี่ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> สาลิงขึ้นว่ามันขยะอยู่แล้วได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งอันเข้าอยู่เทิงเทียงก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อตุ่มเนาะอันนั่งเบิ่งผักแป๊บเดียวก็เบิ่งแน่นี่ ผักก็บ่อยากออกให้พี่น้องเอ้ยหรือว่ายังบ่ฮอดยามมันก็บ่ฮู้เนาะ มันก็ หลายมื้อแล้วได้สี่ ห้ามื้อแล้วบ่จ๊ะ เออประมาณหกมื้อนี้เนาะเพราะว่าสลิงบ่ได้ออกมานานี่กะ เมื่อวานนี่สลิงนับห้ามื้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่หก ประมาณเจ็ดแปดมื้อเนาะมันจังออกผักของเฮาถ้ามันบ่ออกก็คือสิ บ่ได้แล้วเนาะพ่อพี่น้อง บ่ได้ขายน้ำหมูแล้ว <laughs> กาเดียววัน เฮาจะขึ้นไปเบิ่งข้าวเฮาอยู่เทิงแล้วสลิงนี่บ่ได้ออกหน้ามาทิศหนึ่งแล้วไปเบิ่งข้าวเฮาว่ามันสิเหลืองส่ำใดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอเกี่ยวแล้วบ่จ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกมาใกล้ไร่ใกล้นาเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้อง อาเซินก็อยากออกมาเนาะแต่ว่ามันเที่ยงมันเพลแล้วสลิงบ่ให้ออกมาเนาะเพราะว่า มันแดดพ่อพี่น้องเอ้ย เวลาขากลับเมื่อนั้น เพิ่นเมื่อยเนาะบางเทื่อเฮาก็ได้อุ้มได้อองเพิ่นแล้วก็เมื่อยไปนำกันแล้วก็ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นออกมาเนาะถ้าถึงว่า ออกตอนเช้าบ่อิหยังอากาศเย็นก็คือสิหายออกนำอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเป็นบางมื้อเนาะอันนี้เพิ่นยอมถ้าเพิ่นบ่ยอมก็จำเป็นได้พาออกมาคือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นเทียงกันพ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมข่าวนำกันเลยเนาะ อันนี้ เฮาย่างขึ้นมาแต่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเฮาเหลืองจนหอดขานี่แล้วเนาะ พูนเหลืองขึ้นไปเทิงเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแล้วที่สาวลิงดำก่อนนะเด้เหลืองหมดเลยได้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จูนี่อาทิตย์หน้าได้เกี่ยวเนาะ เดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่งตัวเทิงพ่อแม่พี่น้อง อีกสองสามมือก็จะได้เกี่ยวกับพอจักนี่เนาะเขาเฮาเหลืองแห้งแล้วได้ นี่แม่พี่น้องเอ้ย มันเหลืองบ่อนที่สลิง ดำก่อนนะเหลืองหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวให้นะก็เหลืองแล้วให้พี่น้อง ให้ที่เฮาดำก่อนนะเหลืองเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเขาอยู่เทิง เหลืองลงไปเลยบัดนี้ นี่แพ่พี่น้องเลย นี่ยังว่าเป็นไห่ทำอิฐเนาะมันเป็นไห่ที่สลิงดำ ไหลเลี่ยกันลงมาพูนไห่ทำอิฐจะอยู่พุ่นเนาะ จะสุกกว่านี้แล้วพ่พี่น้องเลย สลิงกะบ่อยากย่างเนาะเพราะว่าสลิงบ่มีไม้กันสั่นมันสะเทือนพ่อพี่น้องเลย นี่เนาะถ้าเราจะให้เบิ่งไปเลยกะ พูนแหละ เดี๋ยวเราจะเลาะไปพุ่นเนาะ นี่พ่อพี่น้อง ความเหลืองก็จะประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้เป็นไห่ที่สอง เป็นไห่ที่สองของเฮาที่ ดำเนาะ ก็จะเหลืองประมาณนี้แล้วให้พี่น้องเอ้ย ยังประมาณ สามสี่มือเนาะ เฮาก็ได้ลงมือเกี่ยวแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ที่บ่อยากเกี่ยวนี่มันมีหน่วยอัน เม็ดที่ยังเขียวน้ำเนาะมันสุกบ่สมัดคักพ่อแม่พี่น้อง เหลืองอ้อมเลยเนาะบัดนี้ แต่ว่าสลิงดำอ้อมทงนาตัวเองเนาะแบบอ้อมอ้อมอ้อม ซุกอ้อมเลยแล้วก็จังลบขึ้นมาพี่แม่พี่น้องเอ้ยไอ้ตัวที่อยู่ภาคนี่นะยังเขียวเนาะเพราะว่าเฮาดำน้ำหลังแม่พี่น้อง นี่ เขียว ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ เพราะว่าเฮาดำอ้อมเด้พ่อแม่พี่น้องมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอโทษขออภัยนำเด้อในการสั่นสะเทือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แหละเนาะมันบ่มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็จะสะเทือนแบบนี้แหละ อาจจะลายหูลายตาแน่เนาะ อดเบิ่งน้ำกัน <laughs> นี่ อันนี้เป็นไห่ที่สองบ่เออ นี่เด็กพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข่าของเฮา มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มสุกเบิดเลยนี่เนาะ ข้าวซาลงกะจักสุกซำใดและซาลิงกับบริถามเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นใส่ข้าวงานเนาะแต่ว่าข้าวงานของเพิ่นเพิ่นดำก่อน เอาใส่ข้าวดอเนาะสุกไว้ อันนี้จะเป็นตะกร้าพ่อพี่น้อง ตะกร้านี่จะเป็นข้าวสูง มันก็หักก็ออกเนาะ บอกงามเด้เพิ่นนี่ก็ยิงกระย่างพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเพิ่นออกเบิดพูนเลยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นไห่ทำอิฐของเฮานี่แหละ นี่ ว้าสุกหลายเติบพ่อพี่น้องเอ้ยพูนจนฮอดเทียงเฮาพูนเนาะ สุกอ้อมลงไปเลยได้พู จนกลายเทียงเขาก็ประมาณสามสี่ไห่เนาะ ว้าสามสี่เกี้ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุกต่อเลยเนาะเรื่องไหลต่อเลยนะ ถุงนาเขาติดต่อกันนี่ก็สุกหมดแล้วถุงนาอัน ประเภทประพุดเนาะ สุกหมดแล้วเด้ อ้าวเอาไปผักอยู่เทียงให้พี่น้องเลย ประมาณนี้เด้อข้าวสาวลิงเด้อกำลังสุกมันพี่น้องเอ้ยอีกสองสามมือหรือ ทิศหนึ่งเนาะเราจะลงมือเกี่ยวให้พี่น้อง เราก็ยังบ่แน่ใจเนาะเพิ่นพาเกี่ยวยามใดก็เกี่ยวยามนั่นพ่อพี่น้อง ทุ่งนาเขาก็ ตัวเขียวคือกันเนาะ มีตัวเขียวแล้วก็ตัว เหลือง สับสนกันไปเนาะ ขึ้นมาสาวผักอยู่เทียงแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เราบ่ได้เอาอาสุนออกมาเนาะเราก็อยู่บ่โดนเนาะ เข้าเฮาก็ประมาณอีกมือหนึ่งสองมือก็ได้เกี่ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเพิ่นจะพาเกี่ยวมือใดเฮาก็จะเกี่ยวมือนั้นแหละเนาะ หรือว่าเบิดทึดนี้ก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ หากติดตามรับชมนำกันนั่นแหละเนาะว่ามือใดเฮาจะเกี่ยวบ่เกี่ยวพ่อแม่พี่น้อง เหือสลิงออกเหือย่อยเหือย่างเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงวัดเพียนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้อง ส่วนว่าผักหอมของเฮาก็ยังบ่เห็นแตกบ่เห็นออกเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นี่แหละเนาะโอ้ยผิดพลาดบ่จากเนาะสาวลิงก็บ่เคยเฮ็ดผักจักเทื่อเนาะ ก็ก็ตามที่เพิ่นแนะนำนั่นแหละเนาะ ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ สาวลิงก็ หรือมันออกยากก็บ่ฮู้นะผักหอมก็เพิ่นเว้าอยู่เนาะว่าประมาณทิศหนึ่งหรือว่าทิศปลายพุ่นเนาะผักหอมมันจะออกแต่ว่าเฮาหว่านนี่ หาก็ได้หกมื้อนี่เนาะพ่อพี่น้อง ก็เอาใจซอยกันเนาะให้มันออกสิพอได้เงินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าผักออกเหมาะผักหอมพอออกนี่ได้เงินได้ เพราะว่า สามตองนะสิบพันเนาะ ตองหนึ่งจะมีสามหมัด หมัดหนึ่งมี สามหมัด สามหมัดตองหนึ่ง สามตองนะกะ สามตองสิบพันเนาะ หกตองกับสามพันแล้วได้เงินได้ผักหอมนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเป็นว่าแต่ว่ายังไม่เห็นงอกยังไม่เห็นหยังเลยเนาะ พอกันคลิปใหม่พ่อพี่น้องสบายดี